คือทั้งหน้าสามารถแต่งหน้าให้เสร็จได้เลยเป็นการฝังสี ตื่นมาเธอสวยเลย
ว้าย
มันจะดูเด็กสวยใสไฮโซ
อ่ะ ถ้า
อุ้ย เลิศเก
เพราะว่าที่นี่
ิน ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียกลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ตามชื่อคลิปเลยเราจะพามาทำสวยรับปีใหม่กันจ้า ซึ่งคลิปนี้นะคะ เรามีหนูทดลองมาด้วย เป็นหนูตะเภาสีขาว แล้วตาแดงๆ ขนแดงๆนะคะ เรียนเชิญหนูดีกว่า หนูทดลองของเรานะจ๊ะนี
บ่อดี้บาดาดีโดซีบาดาดีโด
เฮ้ย
ติงติงติง
ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Masterdream จะบอกว่าที่นี่นะคะ
มาสดีม
Masterdream เนี่ยเขาเป็น Beauty Professional จะบอกว่าหลังจากที่เธอเข้าไปแล้วเธอออกมา
เจ้า
ตื่นมาเธอสวยเลย
ว้าย
ต่อไปนี้เราสามารถอยู่กับผู้ชายแบบหน้าสดได้เลย
ทุกทีหนูไม่ล้างนะอันนี้เสื้อป้านน้ำเมื่อคืน
ฮะ
อ้าวพี่นุ่นนัดเช้าเลย8 โมงเช้าหนูกลัวแต่งหน้าไม่ทัน ใช่เมื่อวานด้วย
ไม่แล้วคือฉันนะอยากเตรียมพร้อมไว้เพราะเดี๋ยววันเกิดเอแคร์ไงมันจะต้องมีเปียกน้ำเปียกอะไร
โดนน้ำ
เขาบอกว่าที่นี่นะคะเป็น professional ในเรื่องของการฝังสีแต่ว่าถ้าฝังสีปากฝังสีหัวนมอะไรเงี้ย
เจ้า
มันธรรมดาที่นี่เขามีฝังทุกอย่าง
อย่างเช่น
ไม่ว่าจะเป็นฝังมุกฝังอะไร
ฝั่งมุก หรือ ไม่ได
ไม่มี
้
นะคะ ฝังสีนมชมพูอย่างเงี้ยทั่วไป
ทั่วไป
ที่นี่มีฝังสี dolly eye จ้ะ
ฮะทำยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยไม่ต้องทา
เอา ไม่ต้องทาแล้วไม่ต้องฉีดด้วย
ใช่ ไม่ต้องฉีดด้วยแล้วก็มีฝังสีแก้มเป็นแบบตื่นมาแก้มแดงเลย
อ๋อ อันนี้หนูต้องการ
ทา blush on เลยห รือว่าจะเป็นฝังสีคิ้วฝังสีขอบตาแก
ทุกอย่าง
ทุกอย่างคือทั้งหน้าสามารถแต่งหน้าให้เสร็จได้เลยเป็นการฝังสี
ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
น่าสนใจไหม
น่าสนใจเพราะว่าหนูซีดมากปะ
อ่ะ จะบอกว่าเขาเป็น professional เรื่องนี้เลยแล้วเธออะสามารถเอาลิปเลิฟอะไรของเธอมาได้ซึ่งวันนี้ฉันเอาลิปมาด้วย
อ๋อเป็น reference
ใช่เป็นสีที่ฉันชอบมากก็คือ Dior นะคะ012 นี่
อุ้ยสวยนะพี่นุ่นลองสวอต
จะออกเป็นสีแบบออกโอรสโอรสป้า แบบเป็น coral coral ตุ่นตุ่นอย่างนี้ซึ่งเวลาที่ไม่แต่งหน้าเลยแล้วปากสีเนี้ยมันจะดูเด็กสวยใสไฮโซ
อ่ะ ถ้าหนูเอาแดงเลยได้ไหม
ได้
เฮ้ย ทำเป็นเล่น
น่ารักมาก จะบอกว่าอะไรรู้ปะ
เจ้า
ฉันเห็นคลิปที่พัมกินกับเยนัทนิสามารีวิว ฉันก็เลยพาเธอมา เพราะว่าเธออ่ะเป็นคนชอบแต่งหน้านอนมาก
ใช่
เชื่อป้าทุกคน
ใช่
ถ้าผู้ชายมานอนบ้านเพียวจะไม่เห็นเพียวลบหน้า เพียวแต่งหน้านอนค่ะ
บ้า
ฉันก็เลยพาชีมาทำหน่อยกลัวแบบหน้าอุดตันเป็นอะไรไป
ไม่ก็ผู้ชายเขาบอกชอบคนสวยแล้วก็ไม่ล้างหน้า
ซึ่งจริงๆที่เนี่ยเขาจะมีราคามาตรฐาน แล้วก็ไม่ได้มีแค่แบบฝังสีด้วยนะ
เจ้า
เขามี lifting คิ้วด้วย เดี๋ยววันนี้พี่นุ่นจะ lifting คิ้วด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบพวกต่อขนตา ฝังนม ฝังสีขอบตา แล้วคิ้วเนี่ยเขาจะมีแบบหลายแบบมากเลยนะ
มีเยอะมาก
แต่ว่าที่แปลกที่สุดคือสักอายแชโดว์แก
เฮ้ยมันไม่ต้องแต่งหน้ากันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถูก แกมีฝังสีตอผมด้วยอ่ะ
Oh my goodness
น่าสนใจละป่ะ เริ่ม สวัสดีค่ะ วันนี้สนใจเป็นแก้มอมชมพู แล้วก็ฝังสีปาก ใช่ แล้วก็อยาก lifting คิ้วด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ สามารถทำได้ทุกอย่างในวันเดียวกันเลยนะคะ
อุ้ย
ใช่
เลิศเกิน
เพราะว่าที่นี่เขามีพนักงานเตรียมพร้อม
ไม่แต่จะบอกว่าเมื่อกี้คือคุณพี่เขาแอบถามอยู่นะว่าอยากทำพร้อมกันไปเลยหรือเปล่า หรือว่าแบบอยากทำคนเดียวก็คือถ้าใครที่มากับคุณเพื่อน หรือว่ามากับแบบ buddy คุณแฟนอะไรเงี้ยอยากทำพร้อมกันก็คือทำได้เลย คือไม่ต้องมีคนใดคนหนึ่งนั่งรอ
เจ้า
แล้วเสียเวลาไปฟรีๆเนาะก็คือทำพร้อมกันได้เลยนะคะเขาก็มีห้องหับแบบคู่ ห้องหับแบบเดี่ยวแบบหมู่อะไรอย่างงี้ก็มี
เฮ้ย เอาหมูค่ะหนูเอาหมู
ต้องเตรียมตัวยังไงก่อนมาทำไหมคะในการฝังสี
ถ้าสำหรับการฝังสีปากอะค่ะก็คือแค่ดูแลความชุ่มชื้นนะคะให้กับริมฝีปากก็พอค่ะแล้วก็สำหรับการทำทรีทเมนต์หน้าค่ะก็คือแทบไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเพราะว่าทรีทเมนต์ของเราค่อนข้างอ่อนโยนต่อผิวไม่เป็นอันตรายนะคะต่อให้ลูกค้าเพิ่งไปโบท็อกมาไม่นานก็ทำได้เลย
อ๋อ เลิศเลิศแต่ว่าถ้าสมมติว่าฝังสีปากอะอย่างตอนที่นุ่นนัดอะเขาก็จะมีส่งใบรายละเอียดมาบอกว่าก่อนการสักสีปากเนี่ยต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง แล้วก็หลังจากนั้น3วันห้ามทานอะไรบ้าง แต่ก็คือไม่เยอะจะเป็นพวกแบบของแสลงเนาะแอลกอฮอล์แล้วก็ของหมักดอง
ไว้ ไว้
ส้มตำกินไม่ได้นะคะคุณน้อง
เอาจบละพี่คะสวัสดีค่ะ
จบ เราก็เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
โอเคก็ไปเริ่ม
พี่นุ่นหนูเคยได้ยินว่ามีแต่สักมันต่างจากฝังยังไงอ่ะเจ้
คือฝังอะสีมันจะหายได้จางได้คือเราเปลี่ยนสีได้แต่ถ้าสักอะสีมันจะติดไปเลยตลอดชีวิตอะไรเงี้ย
อ่าไม่สามารถเปลี่ยนได้
อันเนี้ยเผื่อแบบเข้มไปหรืออะไรหรือแบบโทนผิวเราเปลี่ยนอะไรเงี้ย
อ่า
ก็คือรอให้สีที่ฝังอะมันจางลงไปได้แล้วเราค่อยมาแบบฝังใหม่แต่ว่าถ้าสักคือแบบติดไปเลยเคยเห็นปะ
เปลี่ยนไม่ได้
คนแก่ๆที่เมื่อก่อนเขาชอบสักขอบตากันอะแล้วทุกวันนี้มันก็จะเขียวๆแบบขอบตาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะคือถ้าสมมติว่าใครที่ดูอยู่อะลังเลระหว่างฝังกับสักอะนุ่นแนะนำให้ฝังดีกว่าเพราะแบบบางทีเราก็อยากเอาสีออกหรือว่าแบบบางที
เผื่อเราเปลี่ยนเนาะ
ใช่เราก็อยากเปลี่ ยนหรือว่าอยากเติมสีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสักอย่างเงี้ยคือสักแล้วมันสักไปเลยแบบแก้ยากใช
อ่าแม่หนูเลยคิ้วเขียวเวอร์
่
แม่เล่าบอกว่าเพื่อนไปเรียนสักคิ้วมามาเป็นหนูทดลองให้หน่อย
หา
เขียวปัดเลย แล้วก็
ไม่แต่ว่าให้แม่มาแก้ที่นี่ได้นะเพราะว่าที่เนี่ยช่างสักคิ้วเขาเป็นช่างสักคิ้วที่ดีที่สุด1
ไอ
ใน 10ของเอเชียเลย
อุ๊ยแก้ได้ใช่ไหมคุณพี่
เออคือมาแก้ที่นี่ได้
คือเขียวไม่เท่าไหร่นะคะคุณพี่ ตรงไม่สวยเลยอะ ต้องมาแก้ละ
ใช่คือถ้าใครที่อยากลองเงี้ยคือแนะนำให้มาฝังก่อนเพราะว่าถ้าฝังอ่ะมันจะจางเองตามธรรมชาติแนะนำให้แบบมาลองก่อนบางทีแบบไม่ชอบหรือแบบไม่เข้ากับหน้าอะไรเงี้ยคือมาลองฝังดูก่อนใช่
เจ้า คิ้วเนาะเป็นอะไรที่ยากส่วนมากแบบถ้าสักแล้วเขาออกแบบไปปุ๊บสักมาคือพลาดคือพลาดเลยอะ
ใช่ ใช่แต่ว่าจะบอกว่าพี่นุ่นอ่ะเป็นคนขี้เบื่อด้วยไง
คิ้ว อ่า
เอ ออยากเปลี่ยนสีบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฝังอ่ะมันน่าจะแบบเหมาะกว่า ไม่เจ็บเลยสบายไม่รู้สึกอะไรเลยนึกว่าจะเจ็บหน่อยที่มาของคำว่าตื่นมาสวยเลยอันนี้คือแต่งหน้าได้ปกติไหมคะหรือว่าต้องดูแลยังไงเอ่ย
อันนี้แต่งหน้าได้ปกติเลย แต่ว่าวันนี้ค่ะกลับไปให้ล้างหน้าผ่านน้ำเปล่าก่อน อย่าเพิ่งใช้โฟมล้างหน้านะคะ แค่วันนี้วันเดียว
อ่า
ครีมกันแดดครีมบำรุงผิวทาได้เลยไม่ต้องเว้นนะคะ ยกเว้นพวกครีมแต้มสิวครีมที่มี AHA BHA นะคะ พวก whitening ที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะให้งดก่อนสัปดาห์หนึ่ง ถ้ามีแผนจะไปฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์นะคะ บริการใต้ผิวหนังสามารถทำได้เลย ยกเว้นบริการบนผิวหนัง อย่างเช่น การเลเซอร์ การแว็ก การสครับผิว บริการที่มีการเปิดรูขุมขนให้งดก่อนสัปดาห์หนึ่งค่ะ แล้วก็ช่วง 3 วันแรกอยากให้งดโดนแดดจัดๆนะคะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แนะนำให้พกทาครีมกันแดดระหว่างวันได้จะดีมากๆเลย แล้วก็ในช่วง 3-7 วันแรกนะคะ จะรู้สึกว่าผิวหน้าแห้งกว่าปกติ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ บางคนก็ไม่ได้มีการผิวแห้งก็มี แต่ว่าจะแนะนำให้ลูกค้าค่ะกลับไปทาครีมบำรุงพวกมอยเจอไรเซอร์เยอะๆได้เลย
ได้ค่ะมาร์กหน้าอะไรได้เนาะ
มาร์กหน้าได้ปกติเลยค่ะ
คือตอนนี้คือยังไม่เห็นหน้าตัวเองนะคะ แต่ว่าระหว่างทำฟินมากหลับสบาย ทั้งนวดทั้งแบบเย็นจึ้งอ่ะว้ายสวยนะ แบบอมๆนิดหน่อย
อมอะไร
อมชมพู คือต่อไปนี้นอนกับผู้ชายหน้าสดได้แล้วค่ะ
อยากได้สีประมาณเนี้ยค่ะ
ส้มๆพีชๆเนาะ
โครัล
ของเราของ Dior ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้กำลังจะเริ่มฝังสีปากแล้วนะคะ
อะไรนะสี
ฝังสีปาก หัวชมพู ปากก็ต้องชมพูค่ะ <laughs>
ต่อไปนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าตื่นมาหน้าอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือหน้าสด Amazing ปะ เหลือแค่สัก dolly eye สวยแล้วว่าไปดูของเพียวดีกว่า
อุ้ยเพียวสักหัวนมแดงเลยอ่ะ เหมือนในนี่เลยอ่ะคุณผู้ชมนักมวยอะค่ะ
สักคิว เสร็จแล้วสีในฝันมากสีสวยมากคือตอนนี้อยากให้ทุกจุดบนร่างกายสีนี้เลยอะจะบอกว่าตอนทำไม่เจ็บเลยเพราะพี่เขาแปะยาชาให้เจ็บนิดๆจะเป็นเจ็บแบบบริเวณขอบปากตรงริมฝีปากจะไม่เจ็บเลยเหมือนมดกัดกัดแบบ speed รัวมดกัดยกลังแค่นิดเดียวเองทนได้โอ้โหความสวยใครจะไม่ทนละคืนนี้กลับไปนอนจูบปากแบบสีปากไม่ซีดแล้วค่ะจูบมาเลย100จูบก็ไม่ซีดมาสิ
ท้าดาเสร็จแล้วนะคะสำหรับหน้านี่จะบอกว่า
ว่า
เป๊ะนะ
เป๊ะ
เป๊ะเกินแก เนี่ยเพียวเหลือต่อขนตาก็คือฉ่ำ
ต่อไปนี้ไม่กลัวหน้าสดละ
ดูดิ จริง
คืนนี้ไปเที่ยวดีกว่า
วันเกิดเอแคร์ก็มาดิครับ
มาเลยน้ำมาเลย
มาเลยพุ่งใส่น้ำ
มาเลย สาดมาเลยครับพี่
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใคร่ที่อยากมาทำสวยนะก็สามารถ add ไลน์นี้ได้เลยหรือว่าเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะเพื่อจองคิวนะ
ใช เจ้า คิดถึงความสวย
คิดถึง Masterdream จ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
จะบอกว่าสวยมากเลือกสีได้เลยรีบมาทำ
จริง